EP 4จ้า ม้างกระจกออกก่อน ว่าสิถอดขาตั้งคู่ได้ม้างฮอดกระจกบัดทีนี้ ชินกรเป็นคนหมุนเข้าก็ต้องเป็นคนหมุนออกเอง หมุนไปหมุนมาชินกรว่าเกลียวหยังมายาวแท้วะติ เจ้าตัวเป็นคนใส่เข้าไว้ หมุนรวยๆๆๆออกคราวหนึ่ง เฮาสิได้ม้างกาบหน้าออกอยู่ เลยหมุนออกไปทีเดียวเลย จับเวฟดำนอนลง มันจั่งสิปาดง่ายๆ ขันบ่ออกก็ต้องปาดอย่างเดียวซั่นแหล้ว มีแต่หม่องห่างๆ เปลี่ยนอันนี้แล้วจักสิได้เปลี่ยนหยังอีกแน่บุแหล้ว จั่งว่าล่ะเนาะ รถเก่า ไปหม่องใดก็คู ไปหม่องใดก็ฮ้าง บาดทีนี้ก็สิมาใส่หินเจีย ปาดจวดจาดจวดจาดออกโลด กรอบแนวกำบังก็บ่ใส่เด้ชินกร เอาปาดคราวเดียวหนึ่งดอก ข้อยก็ถอยออกไกลๆไว้ก่อนละเว้ย ปาดจี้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 คราวเดียวก็ขาดปลุกออกแล้ว เจ้าว่าน็อตอีหยังเนี่ย เบิ่งขาย่างก็เปื่อยเบิด สนิมกินผุพังไปตามกาลเวลา โกนหม่องอยู่เครื่องนั่นก็ขูออก จักแม่นอีหยังบุ ว่าขูไปตอนใด ต้องไปหาซื้อมาใส่อีก เอิ้นว่าหยังล่ะฮึ บ่ก็ขาดบ่นี่ มีแต่แนวห่างๆเอาโลดเว้ย ตอนแรกว่าสิเอาเบรกมาซ่อมซื่อๆ ว่าแม่นมันสิง่ายแล้วๆเร็วซะแล้ว เอามาซ่อมอีหลีจั่งใดว่าอันปาดบักหลายอย่างบักหลายแนว บ่แม่นว่าเปลี่ยนแต่เบรกแล้วก็แล้ว หลายคักหลายแน่แนวสิเปลี่ยน ไปอันใดก็ขูออกขูออก บุเจ้าเบิ่งติล่ะ มันแม่นน็อตขันคอเสาบ่นี่ แม่นพ่อข่อยเอาใส่เองหรือว่าช่างเขาเจ้าใส่ให้นี่ สูตรใดอีก ย้อนมันขันบ่ออกแล้วเนาะ ตีปละปละปละอยู่เว้ย เอ้า บ่หม่อมมือชินกรละตอกอย่างเดียวหมอนี่ เอะอะตอก เอะอะตอก ชินกรการม้างเนาะ ลองเบิ่งแล้ว ม้างออกให้เบิดนั่นละเอา ก่อนหน้านี้ก็เปลี่ยนคอท่อเด้ เปลี่ยนได้พอปีไปวูเบิ่งแหน่ สนิมกินคอท่อสิขาดอีกแล้ว <laughs> ขาย่างนี่ก็มาแต่น้ำมันเลย ของเดิมๆ มาแต่ศูนย์พุ้นละ เทิงขาเบรก บ่เดิมแต่แกนอันนี้ล่ะ น็อตขันเสาเฮียนละมั้งข่อยว่า กระดาษทรายไปแหย่ขัดฮูจักหน่อย ก็มาตอกหม่องนี้ให้มันตรงๆ ของกับเบรกคือใดบุ เบี้ยวละงางอยู่ อ้ายข่อยลาวเหยียบแนวใดบุ คืองะคืองางคักแน่คักแท้ ดีตัวบ่พาลาวล้ม ว่ามันสิเฮ็ดง่ายๆเนี่ยมันบ่ง่ายเด้อ นั่นก็ฮ้าง อันนี้ก็ฮ้าง ไปไสก็คูโคกๆออกเอาโลด เพียได้แล่นไปซื้ออันขาตั้งในมอมาใส่ สิได้เปลี่ยนหลายแท้น้อ ละอุกอังเอานำ แกนขาตั้งก็ต้องได้ใส่ใหม่ นี่ถอดเอาลูกยางคือใดบุเขาเอิ้น อันเก่านั่นล่ะมาสุบใส่อันใหม่ไว้ แล้วก็ต้องใส่แกนขาตั้งของมันนำ บ่แม่นประดิษฐ์ประดอยเอามาใส่ โอ้ยเนาะ เอา ทาจระบอกจระบี มันจะสีแหล่ปื้อๆคักแท้ ทาให้มันมุ่นรวยๆ ก็จั่งสุบใส่กัน สายเกียร์ก็สนิมกินเบิด รอจั่งซี้น้ำยาของโกกามาล้างแหน่เนาะ แต่ว่าตัวข่อยฟ้าวบ่ได้ล้าง เดี๋ยวมื้อหลังก็แล้วกัน รอจั่งซี้แล้วมันขัดง่ายเด้ สุบคารถแล้วมันขัดยากยาก มันก็สิออกแต่สนิมบ่กินเนื้อล่ะ ซุมกินเนื้อกินลึกก็สิบ่ออก แต่ว่ามันก็ซอยอันดูแลได้หลายเติบอยู่ อย่าสะเว้าเถาะ ล้างให้แล้วลาวก็บ่อันดูแลรักษาเด้ ขี่อย่างเดียวลาวบ่ล้าง จนว่าอันขี้ดินแดงสนิมจับเต็ม เฮาล้างแล้วเฮาก็ต้องดูแลรักษา สารมันก็คืนมาไว จั่งว่าล่ะเนาะ รถผู้เฒ่าขี่ออกไปท่งไปท่า ดูแลหยังกะดอกกะเดี้ย <laughs> ลาวบ่มีเวลา ลาวยาก สวัสดิ์แต่รถผู้เฒ่าเถาะ ชินกรก็บ่ดูแล มันบ่ล้างจักเทื่อพุ้นน่ะ จอดเติงครึ่งอยู่หั่น สายเบรกนี่ก็เปลี่ยนอันใหม่เลย เพราะว่าอันเก่ามันหักแล้ว อันเก่านี่ตัวข่อยก็เพิ่งเปลี่ยนไปเด้ เพิ่งเปลี่ยนไปหยกๆเลยล่ะ ตอนที่ชินกรมันลืมขันน็อตอะนะ ที่ไปฮอดปากบ้านข่อยเกี่ยวกันลุมอุ้มขาด บ่ได้ขาดดอก งอลงโค้งเกี่ยวเขาเลย ตัวบ่ล้มแอดแลด ทีนี้ก็เลยได้เปลี่ยนอันใหม่อีก นี่อ้ายข่อยมาขี่ขาดอีก ได้เปลี่ยนอีก ก็จะแม่นได้เปลี่ยนเรียงกระดอกกระเดียไว้ภาษาอันเบรกซื่อๆก็ได้ เจ้าเบิ่งอาร์ม อาร์มนั่นก็เปลี่ยนใหม่ๆอยู่เด้นั่นน่ะ แต่ว่าสนิมเริ่มกินแล้ว ขี่บ่ล้างเนาะ ตอนนั้นที่ข่อยเฮ็ดคลิปอันล้างรถอัน 5 ปีบ่ล้างน่ะแหม 5 ปีบ่เคยถืกน้ำ ข่อยเว้าความจริงดิ ลาวบ่ล้างอีหลี ขี่อย่างเดียว ขี่แล้วหังแก่หญ้าให้งัว ขี่ไปเกี่ยวหญ้าแก่หญ้าว่าซั่น ฝนตกลาวก็ลี้เข้าฮ่ม ได้ถืกฮอดน้ำฝนพุ้นแหล้ว ยังว่ารถในตำนานเนาะ ทั้งซ่อมทั้งม้างทั้งเปลี่ยน แต่หม่องขาสตาร์ทมันก็หลุดออกแล้วยาง เจ้ามีขายบ่ฮึ ว่าเอายางในรถพันๆๆเอาโลดจั่งประหยัด ชินกรก็คุมใส่สปริงกึ้งจิ้งกึ้งจิ้งอยู่ เทิงฮ้อนเทิงเอา ชินกรก็สิสูนกับพอง เป็นจั่งใดคือใส่ยากคักแท้ <laughs> เพิ่นว่า ก็สิดึงเข้าเหี่ยแตกเหี่ยแตน แล้วก็หยอดน้ำมันจักหน่อย ข้อยก็จับไว้ถ่า ดึงอีกแอกอีกแอกอีกแอก ส่องไปส่องมามันเพิ่นไปติดน็อตอีก ชินกรบอกว่ามันคนละรุ่น ก็รุ่นเดียวกันแหละ แต่ว่าอันมันบ่ได้ระดับของเทียบแท้ ของเทียมเนาะ แต่ว่าปรับสายเอาก็ได้อยู่ บัดทีนี้ก็สิมาใส่สปริง สปริงของมันละอันเก่า หนิมกินเบิด ตอกไปตอกมาจั่งใดว่าดีดแป้งๆออก เอ้ย หักแล้ว มีสำรองบ่ละเอา มันสิได้แล่นเข้าไปซื้ออีกซั่นบ่ มี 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 เพิ่นว่าเอาสต็อกมาไว้หลายอยู่ มันก็เป็นตาขาดอยู่ ผู้เจ้าเบิ่งแหน่แต่สมัยใดบุ ไปเอาอันใหม่มาใส่ อันใหม่ก็แข็งแข็งใส่ยากยากเด้บาดนี้ เอาดึงเบิ่งงัดงัดอยู่หั่นละ จักสิใส่ท่าใด ดึงไปดึงมาเทิงฮ้อนเทิงเอาเทิงสูน <laughs> ใจเย็นๆเด้อช่าง ใจเย็นๆ ระวังมันดีดขุมตาเจ้าพร้อม งัดแล้วก็ตอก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 แป้งไปแล้วเห็นบ่ เอาใส่ใหม่อีกรอบ งัดอีกแล้วก็ตอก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  เกาะปักเข้าไป ผู้ใดมีวิธีที่ใส่ง่ายกว่านี้ก็แนะนำได้เด้อจ้า เพื่อสิใส่รอบหน้ามันจั่งสิง่าย อันนี้กึ่งมือจนว่าเส้นเอ็นขึ้น ใส่ยากหลายมันแข็ง พอได้แล้วก็ตอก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 ออกก็ได้แล้ว เอาละ บัดนี้เรียบร้อยแล้ว ขาตั้งคู่กับเปลี่ยนเบรคหลัง ชินกรว่าเหี่ยแตกเหี่ยแตน ข้อยคือสูนคักแท้วะ <laughs> ถ้ามันเฮ็ดยากคักเฮ็ดยากแน่ ถ้ามันบ่มีบล็อกบ่มีหยังนี่คักเลย เอ้า ต้องใส่อันสปริงเกาะขาเบรกพร้อม ว่ามันเอาไปของกับเบรกแหม ยามเบรกแล้วไฟแดงแจ๊กๆ แต่ชินกรบ่ใส่เด้ ข้อยเคยเห็นตอนเฮ็ดเวฟ 125 ข้อยจำได้ ข้อยไล่ไปหามาใส่ให้ ว่าข้อยสิสั่งไล่ไฟดากใหม่ ก่อนหน้านี้ก็ติดเบิดแล้วล่ะ ว่าแม่ข้อยเอาไปขี่ห้างอีกคือเก่า ข้อยสิจัดการไล่ให้ลาวใหม่เบิด ข้อยก็สิเอาไปล้างให้ลาวอยู่ดอก แต่ว่าจักสิแล้วยามใดดอกวะ เอาละ ขันน็อตเอาอันพักเท้าคืนไว้หม่องเก่า พักเท้าก็เปลี่ยนใหม่ๆเด้นั่น เห็นบ่ ยางพักเท้าน่ะแหม ตะกี้อันห้อยตอแหละตอแหละอยู่ ขันน็อตให้มันครบสุดโตเลย อย่าให้มันไปเกี่ยวล้มอีก ก็ทำมันสิได้มันยากๆ เปลี่ยนอีกเด้ เอาละ แก๊กๆๆๆๆ ให้มันแล้ว ว่าอีกบ่โดนสิได้เปลี่ยนข้อท่อใหม่อยู่เบิ่งทรง ยังบ่แล้วเด้อ เหลือเบรกหน้าอีก มื้อนี้พักก่อน เมื่อยหลาย เดี๋ยวรอเบิ่ง EP 5 กันจ้า